สวัสดีครับผู้ติดตามช่อง YouTube bigglive ครับ วันนี้เรากลับมากับฉากใหม่นะครับ โดยข้างหลังเราจะเป็นภาพว่าเราจะรีวิวอะไรในวันนี้นะครับ นั่นก็คือมือถือที่มีราคา สองหมื่น ต้น แต่ได้ความเป็น flagship นั่นก็คือ Samsung Galaxy S ยี่สิบสี่ FE นั่นเองครับ กับการใช้งานมาแล้วประมาณเกือบ สอง อาทิตย์ พร้อมแล้วนะครับว่ามันมีดีอย่างไร มารับชมได้เลยครับ สำหรับ Samsung Galaxy S ยี่สิบสี่ FE นะครับ ตัวนี้ที่จริงอ่ะ นอกจากตัวของการย่อมาจาก Fan Edition แล้ว ยังมีตัวย่ออีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือ Flagship Experience เดี๋ยวเรามาดูกันว่าความเป็น Flagship Experience ของมันนั้นเป็นอย่างไรกันนะครับ แต่ตอนนี้นะครับเราให้ดูกันก่อนกับตัวเครื่องตัวนี้นะครับ ก็จะพบว่าหน้าจอของตัวเครื่องมีขนาดใหญ่ขึ้นกว่าเดิมอยู่ที่ หกจุดเจ็ด นิ้วนะครับ โดยเป็นแบบ Dynamic AMOLED ทู เอ็กซ์ เหมือนเดิมพร้อมกับ refresh rate ที่เป็น Adaptive นะครับ ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ พร้อมกับ Vision Boost ที่ทำให้สีสันนั้นนะสวยขึ้น เอาเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยก็คือ เอส ยี่สิบสี่ นั่นเองครับ และก็ยังมาพร้อมกับความละเอียดอยู่ที่ Full เอช ดี นะครับ ก็เรียกได้ว่าเท่ากับตระกูลของ เอส ยี่สิบสี่ และ เอส ยี่สิบสี่ Plus นะครับ กล้องหน้านะครับก็จะมีความละเอียดที่ สิบ ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็มีมุมที่ค่อนข้างที่จะกว้างพอสมควร รองรับการถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค หกสิบ frame rate ครับ ด้านข้างของตัวเครื่องนะครับ ก็จะเป็นวัสดุโลหะอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็มีการตัดเสาอากาศมาให้ตรงนี้ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าความที่มันเป็นอลูมิเนียม แต่มันเหลาให้โค้งมนทำให้ด้านหลังนั้นนะจับแล้วรู้สึกว่ามีความโค้งมนอยู่ในตัวครับ ด้านบนของตัวเครื่องนะครับ มีนี่ครับเป็นช่องใส่ซิมนะครับ แล้วก็ไมโครโฟน สอง จุด โดยช่องใส่ซิมนะครับ ก็จะสามารถจิ้มแบบนี้ นี่แบบนี้เลยนะครับ ในเราสามารถเปิดออกมาแบบนี้ได้ โดยจะมีซิมการ์ดใส่ได้ สอง อันนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ ด้านข้างของตัวเครื่องนะครับ จะมีปุ่มนะครับ สอง อัน อันนี้เป็นปุ่มเปิดปิดตัวเครื่องแล้วก็สามารถสั่งงาน Bixby ได้นะครับ แล้วก็สามารถเข้าสู่กล้องได้ โดยการกด สอง ครั้ง ส่วนตรงนี้นะครับ เป็นเพิ่มลดระดับเสียง capture หน้าจอ ก็คือ สอง ปุ่มนี้เหมือนเดิม หรือว่าจะใช้วิธีการปัดข้างนั่นเองครับ ปุ่มที่กดนะครับ ก็คือปุ่มลดเสียงแล้วด้านล่างนะครับ ก็จะมีไมโครโฟนมาให้ สอง จุดนะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับ ก็จะมี ยู เอส บี Type C มาให้อยู่ตรงนี้ มาให้แบบชัดเจนมาก แล้วนอกจากนี้นะครับ ลำโพงของมันเป็นแบบสเตอริโอ คือมีลำโพงจุดนี้ แล้วก็ลำโพงด้านบนนะครับ ซึ่งอยู่ตำแหน่งตรงนี้นั่นเองครับ พลิกมาด้านหลังนะครับ ด้านหลังนั้นก็จะให้ความรู้สึกเป็นกระจกที่เรียกได้ว่าเงามาก แล้วก็จะมีกล้องมาให้ สาม ตัวแบบนี้พร้อมกับ แอล อี ดี Flash มาให้ครับ สำหรับกล้องนะครับ ด้านหลังก็จะมีความละเอียดนะครับ ตัวหลักอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับ รูรับแสง เอฟ หนึ่งจุดแปด แล้วก็มุมกว้างที่มุมกว้างอยู่ที่ แปดสิบสี่ องศา แล้วก็มีระบบ โอ ไอ เอส มาให้ด้วยครับ ตัวที่สองนะครับ ก็จะเป็นตัว Ultra Wide นะครับ ก็จะมีความละเอียดที่อยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซลนะครับ ก็จะได้มุมมอง หนึ่งร้อยยี่สิบสาม องศา แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็น Telephoto ซึ่งจะเป็น Tele แบบ สาม เอ็กซ์ ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล พร้อมกับ โอ ไอ เอส ครับ นอกจากนี้การถ่ายวิดีโอนะครับ ยังสามารถถ่ายได้ด้วยความละเอียดนะครับ สูงสุดอยู่ที่ แปด เค สามสิบ frame rate โฟร์ เค ก็ยังถ่ายได้ แล้วก็ Full เอช ดี ก็ถ่ายได้เช่นเดียวกันครับ พอจับเครื่องแล้วนะครับ ก็ต้องบอกว่า feeling เนี่ย คือมันเหมือนเลยนะครับ เหมือนกับ เอส ยี่สิบสี่ Plus แต่ว่าสิ่งที่มันจะแตกต่างกันอย่างชัดเจนก็คือเรื่องของอ่าตัวนี้นะครับ มันจะค่อนข้างที่จะหนากว่านิดนึงนะครับ ดังนั้นในเรื่องของความหนาของตัวเครื่องนั้น ถ้าใครชอบที่แบบบางกว่านี้ก็ต้องไปรุ่นที่เป็น flagship นะครับ แต่ว่า feeling ตัวนี้เนี่ย พูดเลยว่าจับแล้วดูดีมาก จับแล้วแบบลื่นไหล แบบลื่นเลยลื่นจริงๆนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูเกี่ยวกับเรื่องของระบบเสียงกันว่า Samsung Galaxy S ยี่สิบสี่ FE นั้นจะให้ระบบเสียงเป็นอย่างไรกัน สำหรับฟีเจอร์ของ Samsung Galaxy S ยี่สิบสี่ FE นะครับ มาพร้อมกับ One ยู ไอ เวอร์ชัน หกจุดหนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ แล้วก็เป็น Android สิบสี่ ซึ่งสามารถอัปเกรดได้อย่างยาวนานด้วยเช่นเดียวกันนะครับ จุดเด่นนะครับ นอกจากในเรื่องของ คุณสมบัติที่เรียกว่ามาใหม่จนเรียกได้ว่าน่าสนใจมากๆ ยังมี Galaxy เอ ไอ มาแบบเต็มขั้น เต็มขนาดไหน มาดูกันนะครับ เต็มขนาดนี้ใน หนึ่งนะครับ Chat Assist นะครับ Call Assist ก็มี Chat Assist ก็มีนะครับ Interpreter ก็มีนะครับ เรียกว่ามาครบเลยนะครับ มีตั้งแต่ตัวของแปลภาษา ตัวช่วยในการถ่ายภาพนะครับ Drawing Assist นะครับ ก็มีนะครับ พวกแบบเขียนแล้วก็แปลนะครับ สรุปก็มีนะครับ อย่างเช่น อ่ะ เดี๋ยวผมจะสมมติละกัน สมมติว่าเราเข้าเว็บ The Word นะครับ แล้วเราต้องการให้ Galaxy เอ ไอ ช่วยแปล นี่สามารถแปลได้นะครับ โดยมันจะสามารถที่จะแปลจากเวอร์ชันปกติให้เป็นภาษาไทยได้ แบบนี้นี่แต่ว่ามันจะต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ นี่อาจจะไม่ได้ตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ถือว่าใช้ได้ แล้วก็ยังสามารถที่จะใช้งานในรูปแบบต่างๆได้นะครับ หรือเราจะทำแบบนี้ก็ได้ เป็น summarize นะครับ ให้มันสรุปให้เลย ขี้เกียจไปอ่านอะไรเงี้ยก็สามารถที่จะทำได้ เนี่ยครับ รอสักครู่หนึ่งเพื่อจะทำ summarize นะครับ อาจจะต้องใช้เวลาขึ้นอยู่กับข้อมูลในส่วนนั้นว่ายาวขนาดไหน นี่ตอนนี้ สรุปมาเรียบร้อยนะครับ ก็อยู่ประมาณแบบนี้นั่นเอง เราสามารถที่จะ copy แล้วก็ไปใช้กับสิ่งอื่นๆได้เช่นเดียวกันครับ ก็จะประมาณนี้สำหรับคนที่อยากรู้ว่า Galaxy เอ ไอ มีอะไรบ้างใน One ยู ไอ เวอร์ชัน หกจุดหนึ่งจุดหนึ่ง กดทางด้านมุมขวามือด้านบนนะครับ เราได้ทำไว้แล้วนะครับ แบบเวอร์ชันสรุปนะครับ ก็รวมตั้งแต่เวอร์ชันแรกจนถึงเวอร์ชันล่าสุดเลยครับ ปรับมุมมองได้หลากหลายนะครับ แล้วก็รวมถึงนี่ยังถ่ายวิดีโอ แปด เค ซึ่งวิดีโอ แปด เค นั้นนะมีจุดเด่นก็คือมันจะชัดกว่า โฟร์ เค ถึงประมาณ สี่ เท่า นั่นหมายความว่าถ้าคุณถ่าย โฟร์ เค มาแล้ว คุณต้องการจะ crop ทำให้ภาพนั้นน่ะมีการเจาะเข้าไปที่ใกล้มากๆนะครับ ก็สามารถที่จะทำได้นั่นเองครับ แต่ต้องบอกไปก่อนนะ แปด เค ถ่ายได้เฉพาะในหลักเท่านั้นนะ อืม ต้องบอกไว้แบบนี้ แล้วก็นอกจากนี้นะครับ ในเรื่องของการซูมอย่างที่บอกไป เมื่อกี้เราซูมของภาพนี้ได้สูงสุด สามสิบ เท่า ตัวที่เป็นภาพวิดีโอก็ซูมได้สูงสุด สิบสอง เท่า ก็ถือว่าเยอะนะครับ แล้วเก็บรายละเอียดได้ค่อนข้างดี นอกจากนี้นะครับ ยังมีโหมดตัวของ Pro นะครับ Night ถ่ายภาพมหา Slow Motion นะครับ Duo Rec นะครับ หรือว่าการถ่ายกล้องคู่แบบนี้ก็สามารถที่จะทำได้ เปลี่ยนได้หลากหลายรูปแบบ แล้วก็รวมถึงโหมด Pro ซึ่งโหมด Pro นั้นน่ะ อืม ดูดูเลยนะครับว่ามีอะไรบ้าง โหมด Pro นะครับ ไอ เอส โอ ตัวของ Speed นะครับ แล้วก็รวมไปถึงการชดเชยแสง โฟกัส และไมโครโฟน รอบนี้เนี่ยสามารถที่จะปรับทั้ง ยู เอส บี นะครับ แล้วก็สามารถที่จะเอาบลูทูธมาต่อได้ด้วย และยังสามารถปรับเสียงเพิ่มได้อีกนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างดี แล้วโหมด Pro ล่ะ โหมด Pro ปกติ นี่ ก็ถือว่าดีนะ มีแบบลูกเล่นมาให้ค่อนข้างครบ อืม แล้วก็ที่เหลือนะครับ ก็ยังสามารถที่จะตั้งค่าเกี่ยวกับการสแกนเอกสารนะครับ รวมถึงในเรื่องของฟีเจอร์อัจฉริยะต่างๆ ที่สามารถปรับโทนสีภาพให้ตามความต้องการของ เอ ไอ แล้วก็เราด้วยนะครับ ซึ่งสามารถปรับได้ตั้งแต่ maximum ปกตินะครับ ทำให้กล้องนั้น สปีดเร็วขึ้น แล้วก็น้อยไปเลยนะครับ ก็คือไม่ปรับเลยประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ยังถ่าย RAW ไฟล์ได้ด้วย โอ้ ถือว่าโอเคมากนะครับ นี่นะครับก็คือฟีเจอร์นะครับ เบื้องต้นของตัวมือถือ Samsung Galaxy S ยี่สิบสี่ เกี่ยวกับภาพนิ่ง เดี๋ยวเราไปดูเกี่ยวกับกล้องหน้ากันนะครับ ว่ากล้องหน้านั้นจะมีลูกเล่นเทียบเท่ากับกล้องหลังหรือเปล่านะครับ แต่ว่าก่อนไปนะครับ ใครที่บอกว่าเอ้ยหาโหมด ห้าสิบ ล้านไม่เจอ โหมด ห้าสิบ ล้านคือกดคำว่า สิบสอง เนี่ยก็สามารถที่จะเปลี่ยนสลับได้หมดแล้ว แล้วก็ยังสามารถที่จะถ่ายภาพแบบ motion photo หรือว่าแบบเหมือนกับไลฟ์วิดีโอนะครับจากค่ายค่ายดึง แล้วก็ยังสามารถปรับ พวก beauty face แล้วก็สามารถที่จะทำเกี่ยวกับเรื่องของการ add filter เพิ่มได้ด้วยนะครับ สามารถดาวน์โหลดหรือว่า create filter จากภาพที่คุณถ่ายได้ด้วยครับ ตอนนี้เป็นการซูมนะครับจากระยะ ศูนย์จุดหก จนถึงระยะสูงสุดนะครับ โดยวิดีโอนะครับ ตอนนี้เราใช้ Full เอช ดี สามสิบ frame rate นะครับ เพราะว่า สามสิบ frame rate เราสามารถใช้เลนส์ ultra wide ได้นะครับ มาเริ่มกันเลยตั้งแต่ ศูนย์จุดหก ครับ ต่อไปเป็นระยะที่ หนึ่ง ครับ ระยะที่ สาม นะครับ สาม นี่จะเข้า optical zoom นะครับ แล้วก็สามารถที่จะซูมได้อีกนะครับ โดยเราสามารถที่จะลากอย่างนี้ก็ได้ อันนี้คือระยะที่ สิบ นะครับ และระยะที่ สิบสอง ครับ วิดีโอจะสามารถซูมได้ถึงระยะที่ สิบสอง แต่ถ้าเป็นตัว โฟร์ เค นะครับ จะสั้นกว่านี้ แล้วก็ตัว Full เอช ดี หกสิบ นะครับ จะได้ สิบสอง แต่ว่าจะเริ่มจากที่ หนึ่ง ครับ สำหรับวันนี้นะครับก็คือการถ่ายวิดีโอนะครับด้วยกล้องหน้าของ Samsung Galaxy S ยี่สิบสี่ FE นะครับกับสภาพที่เรียกว่าเป็นสภาพแสงปกติแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกับ Portrait Mode กันว่า Portrait Mode นั้นจะเป็นอย่างไร จากนี้นะครับจะมีลูกเล่นตัวของ Portrait Video นะครับ ซึ่งสามารถปรับเบลอก็สามารถปรับเป็นเลเวลได้นะครับ ต่อมานะครับก็คือ Big Circle ก็คือเป็นแบบด้านหลังละลายหายไปเลยนะครับ แล้วก็รวมไปถึงการทำเป็น Color Point จุดที่ไม่ได้วงนะครับ หรือว่าหน้าผมเท่านั้นที่จะเป็นสีครับ และสุดท้ายก็จะเป็นตัวนี้เป็นแบบกิฟนะครับ ก็จะเหมือนกับทีวีเสียนั่นเองครับ แถมให้อีกนิดนึง ตอนนี้คือคุณกำลังรับชมเป็น โฟร์ เค หกสิบ frame rate นะครับ สามารถที่จะถ่ายวิดีโอได้ออกมาในลักษณะแบบนี้เลยครับ นอกจากนี้นะครับ โหมดของในการถ่ายนะครับ สามารถสลับนี่สลับนะครับ เราจะสามารถซูมได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็น หกสิบ frame rate นั้นจะไม่สามารถที่จะใช้เลนส์ ultra wide ได้ครับ ว่าเป็นการสร้างทำให้คลิปนั้นนะเราถ่ายสนุกมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ
นอกจากนี้ยังมีลูกเล่นของ Dual Recording หมายความว่าอะไร หมายความว่าคุณสามารถที่จะดูได้ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังในเวลาเดียวกันนะครับ สามารถที่จะเปลี่ยนเลนส์จากเลนส์ตัวหลักเป็นเลนส์ ultra wide และเลนส์ซูมได้อีกนะครับ แต่ว่ามันจะต้องมีการหยุดเพื่อเป็นการเปลี่ยนเลนส์นั่นเองครับ
นะครับให้คุณดูนะครับเรื่องของการถ่ายวิดีโอ แปด เค โดยฝั่งซ้ายนั้นจะเป็นเรื่องของ แปด เค โดยปกติ แต่ฝั่งขวานั้นเรา crop เข้ามานะครับ คุณจะเห็นสังเกตว่าตัวคำว่า next window
นั้นจะมีความคมชัดมากๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยในเรื่องของการถ่าย แปด เค มันจะมีประโยชน์แบบนี้นั่นเองครับ แต่ว่าก็ต้องระวังในเรื่องของพื้นที่ตัวเครื่องนะ ว่าจะต้องเพียงพอ
สำหรับในเรื่องขุมพลังนะครับ ก็จะมาพร้อมกับ Exynos สองพันสี่ร้อย อี Octa Core นะครับ แล้วก็การ์ดจอก็คือ Eclipse เก้าสี่ศูนย์ ถือว่าเป็นขุมพลังที่ใกล้เคียงกับ เอส ยี่สิบสี่ ธรรมดา แล้วก็มาพร้อมกับแรมนะครับ แปด กิกะไบต์ และความจำภายในตัวนะครับ มีให้เลือก สอง รุ่นก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด และ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ นั่นเอง ไม่สามารถเพิ่มความจำได้ นอกจากนี้ยังรองรับก็คือ Wi-Fi หก อี ห้า จี Bluetooth ห้าจุดสาม จี พี เอส และก็ เอ จี พี เอส พร้อมกับพอร์ต ยู เอส บี Type C ที่อยู่ด้านล่างเพียงพอร์ตเดียวเท่านั้น นอกจากนี้นะครับยังมีแบตเตอรี่ขนาด สี่พันเจ็ดร้อย มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จไฟแบบสาย ยี่สิบห้า วัตต์ และแบบไร้สาย สิบห้า วัตต์ แถมมีระบบ Reverse Charge ด้วยครับ
สำหรับคะแนน Benchmark นะครับ เริ่มต้นจาก AnTuTu นะครับทำได้ที่ หนึ่งล้านสี่แสนสองหมื่นแปดพันสองร้อยยี่สิบเจ็ด คะแนน ถือว่าสูงกว่าเดิมมากๆ ต่อมาครับจะเป็น Geekbench หก นะครับ Geekbench หก อยู่ที่ เจ็ด Geekbench หก อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบหก สำหรับ Single Core แล้วก็ Multi Core ทำได้ที่ ห้าพันแปดร้อยสิบห้า ทรี ดี Mark ครับ ทรี ดี Mark นั้นก็ถือว่าคะแนนนั้นเซอร์ไพรส์เพราะว่าแต่ละอันนี้ถือว่าค่อนข้างที่จะดี แล้วก็โดยเฉพาะการเล่นเกมแบบ Ray Tracing นั้นโห ถือว่าคะแนนเซอร์ไพรส์เลยนะครับ โอเค ถ้าบอกแบบนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าตอนเล่นเกมมันจะเป็นอย่างไรกันดีกว่า เอาละครับสำหรับในเรื่องของการเล่นเกมนะครับ อันนี้เรามาเล่นเลยนะครับ เพราะว่าที่จริงโหมดต่างๆของตัว Samsung นะครับ ก็จะคุ้นเคยอยู่แล้วนะครับ ก็คือมีตัวของ Game Booster นะครับ แล้วก็สามารถที่จะดูเกี่ยวกับการแสดงผลเกี่ยวกับการเล่นเกมได้ค่อนข้างละเอียดอยู่แล้วนะครับ ก็เลยรีบว่าไม่จำเป็นจะต้องเล่าว่าฟีเจอร์มีอะไรนะครับ แต่ว่าในเรื่องของการเล่นเกมนะครับ แล้วก็ระบบเสียงที่ได้บอกไปนะครับ ว่าระบบเสียงเป็นลำโพงคู่นั้นก็ถือว่าค่อนข้างที่จะให้ความละเอียดเสียงที่ดีนะครับ นี่นะเปิดแค่ประมาณครึ่งเดียวนะครับ แล้วก็ละเอียดของ ภาพต่างๆที่ออกมาตอนนี้นะครับ ผมค่อนข้างประทับใจอยู่สำหรับมือถือตัวนี้นะครับ การควบคุม Gesture Control นะครับ ก็ถือว่าง่ายนะครับ ไม่มีปัญหาแต่อย่างใดเลยนะฮะ เห็นแบบนี้หลายคนก็คงแบบตั้งคำถามว่าความร้อนเป็นยังไงนะครับ ก็แน่นอนครับ <laughs> มันก็ยังมีความร้อนอยู่บ้างนั่นเอง ทีนี้เดี๋ยวมาดูเก็บเกมที่ต้องใช้ศักยภาพเยอะกว่านี้นะครับ อย่างเกม Genshin Impact นะครับ แล้วก็ อ่า Solid Zone นะครับ ว่ามันจะเป็นอย่างไร พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลย
Don't get too close!
Nice and spicy. That really hurt!
I got him cornered.
สำหรับในเรื่องของการเชื่อมต่ออย่างที่บอกไปครับ รุ่นนี้รองรับ Wi-Fi หก อี เลยนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะ ให้เยอะพอสมควร ดังนั้นในเรื่องของการ test speed นั้นผมเลยไม่ค่อยมีปัญหากับมือถือรุ่นนี้สักเท่าไหร่ แล้วก็ในเรื่องของการใช้เกี่ยวกับ ห้าจี ก็สามารถทำเป็น Dual Standby ได้ด้วยครับ สำหรับ Samsung Galaxy S ยี่สิบสี่ FE นะครับ ก็มีขนาดอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อย มิลลิแอมป์นะครับ แต่เรามาดูฟังก์ชันกันก่อนนะครับ กับเมนูภาษาอังกฤษ ก็เริ่มต้นกับ Power Saving คือระบบประหยัดพลังงานนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการ protect แบตเตอรี่ ซึ่งสามารถที่จะตั้งค่าได้นะครับ ได้สามระดับโดยสามารถที่จะล็อกไฟได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็นการรายงานว่าเป็นอย่างไรนะครับ แล้วรวมถึงระบบการตั้งค่าชาร์จว่าจะชาร์จแบบไหนและเอาเร็วขนาดไหนด้วย รองรับระบบ Wireless Charge นะครับ พอรองรับระบบ Wireless Charge ก็จะรองรับกับระบบ การจ่ายไฟแบบ Reverse Charge ได้ด้วย แจ้งผล แล้วก็รวมไปถึงเกี่ยวกับ Information ครับ เอาละตอนนี้เรามาดูเกี่ยวกับเรื่องของการใช้งานจริงๆของเรานะครับ ซึ่งวันนี้เราใช้งานหน้าจออยู่ที่ สี่ ชั่วโมง สาม นาทีนะครับ นี่ก็ถือว่าค่อนข้างอึดอยู่นะฮะ เราก็ใช้งานทั่วไปแล้วมี Facebook มีเล่นเกม แล้วก็มีนำทาง มีกล้องด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยในเรื่องของถ้าเราเปิดหน้าจอค่อนข้างเยอะนั้น ก็จะกินไฟอยู่ประมาณแบบนี้ ถามว่าอึดไหมก็ใช้ได้ครับ มันก็ไม่ได้ อึดมากสำหรับคนที่ใช้งานหนัก แต่มันก็ยังเอาตัวรอด เพราะตอนนี้สามทุ่มสี่นาที ไฟยังเหลือ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ผมคิดว่ามันยังไงมันก็ไหวสบายๆอยู่แล้วครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดู พี ซี Mark กันว่าเป็นอย่างไรและระบบ charging ของมันด้วยเช่นเดียวกันครับ พี ซี Mark ของ Samsung Galaxy S ยี่สิบสี่ FE ทำได้ที่ เก้า ชั่วโมง สี่สิบห้า นาทีนะครับ คือว่าค่อนข้างที่จะอึดอยู่ประมาณหนึ่งเลยทีเดียวครับ สำหรับในเรื่องของการชาร์จนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราเสียบ ยู เอส บี Type C นะครับด้วยกำลังสุดๆที่เราใช้นะครับ คือ หนึ่งร้อย วัตต์นั้นจะเป็นอย่างไรนะครับ ตอนนี้เราเสียบเรียบร้อยนะครับ มันขึ้นแบบนี้นะครับ นี่ มิเตอร์ของเรานะครับ ขึ้นอยู่ประมาณช่วง สิบห้า ตอนนี้ไปถึง ยี่สิบ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ นี่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด นะครับ เท่ากับว่ามันรองรับ ตอนนี้ขึ้นมารองรับการชาร์จแบบ ยี่สิบห้า วัตต์แน่ๆ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่ชาร์จได้ค่อนข้างไว ทีนี้เรามาเปลี่ยนที่ชาร์จกันอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วคราวนี้เราจะใช้ Power C นะครับในการชาร์จก็คือเราเสียบตัวของตัวอ่านไฟของเราอีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ใช้สายที่แรงมากขึ้นนะครับ สิ่งที่ได้นั้นจะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับนะครับ ตอนนี้เราพร้อมที่จะเสียบแล้วนะครับ พร้อมแล้วมาดูกันครับ ก็จะใช้เวลาประมาณในการชาร์จเนี่ย หนึ่งชั่วโมงแปดนาทีในการทำให้ไฟเต็มครับ ก็ถือว่าน้องเขาทำได้ดีที่สุดประมาณแบบนี้แล้วครับ
Promotion ของ Samsung Galaxy S ยี่สิบสี่ FE นะครับ ก็จะมาพร้อมกับ หนึ่ง นะครับ เอาเครื่องเก่ามาแลกเครื่องใหม่ลดเพิ่ม สองพัน บาทนะครับ ส่วน สอง นะครับ คือ เอาส่วนลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไปซื้อ Samsung Galaxy Watch หรือ Galaxy Buds ได้นะครับ สาม นะครับ ก็ยังสามารถที่จะใช้สิทธิพิเศษนะครับ ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในการซื้อ Samsung Care Plus เริ่มต้นที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสาม และ สองพันเก้าสิบสาม บาทนะครับ และนอกจากนี้ยังสามารถผ่อนกับ Samsung Finance Plus เริ่มต้น ศูนย์ บาทได้เช่นเดียวกัน แคมเปญนี้เริ่มแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม จนถึงวันที่ หนึ่ง ธันวาคมนี้
จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ Samsung Galaxy S ยี่สิบสี่ FE นะครับก็พูดเลยนะครับว่ามันถอดร่างมาจาก Samsung Galaxy S ยี่สิบสี่ Plus แต่ว่าใส่เรื่องของความคุ้มค่าเข้าไปมากขึ้นทำให้ราคาของมันนั้นถูกลงกว่ารุ่นตัว S ยี่สิบสี่ Plus มากพอสมควรนะครับ กับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับ ก็เรียกได้ว่าคุ้มค่ามากๆ โดยเฉพาะคนที่ซื้อในช่วงแรกๆนี้นะครับ ก็จะได้โปรอัปเกรดไปด้วยนะครับ กับการกลับมาอีกครั้ง แล้วก็เทรดอินก็เพิ่มมูลค่าด้วยนะครับ ถามว่ามือถือตัวนี้มีความคุ้มค่าอย่างไรนะครับ ก็เรียกว่าถ้าคุณต้องการความเสถียรกันน้ำได้ เอ ไอ พร้อม รองรับภาษาไทยแน่ๆ แล้วก็ที่สำคัญใช้งานง่ายปลอดภัย นี่ก็คืออีกมือถือตัวหนึ่งที่ให้คุณได้ทั้งหมด แถม feeling ตัวนี้ดีขึ้นจนเรียกว่า มาแบบเรือธงเลยทีเดียวครับ ก็เรียกได้ว่าใครที่ซื้อนะครับ ก็เรียกว่าเป็นอีกมือถือตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆสำหรับในงบประมาณนี้นั่นเองครับ ใครที่สนใจนะครับ สามารถไป หาลองกันได้ที่ Samsung Shop นะครับ แล้วก็ Samsung Experience Store สามารถหาได้แล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเท่านี้ พบกันใหม่กับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวในนั้นเราติดตามชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ทางข้างล่างนี้ และใน facebook dot com slash bigglive เช่นเคยครับ